วันนี้เป็นวันฤกษ์ดีมากค่ะ ทางบริษัท Meditech Trading จำกัด จึงขอยกขบวนทีมงานมาส่งมอบเครื่อง Oxylator รุ่น EMX ให้กับศูนย์บริการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพมหานคร หรือศูนย์เอราวัณนั่นเองค่ะ ส่งมอบไปทั้งหมด สิบห้า เครื่องด้วยกันเลยค่ะ และมีถังออกซิเจนพกพาพร้อมกระเป๋าสะพาย ให้สะดวกต่อการใช้งานพร้อมลุยกับทุกสถานการณ์ค่ะ หลังจากเตรียมของเสร็จ พี่ๆแพทย์และพยาบาลรีบมาช่วยกันตรวจเช็คเครื่อง และชมการสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่อง Oxylator กับอุปกรณ์ จากน้อง paramedic ของบริษัท Meditech Trading ด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจที่ให้กับทางบริษัท Meditech Trading เสมอมานะคะ และเชื่อมั่นในเครื่อง Oxylator เครื่องช่วยหายใจอัตโนมัติ ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของทางบริษัทเลยค่ะ จากประเทศแคนาดานะคะ ครั้งถัดไปเราจะไปส่งมอบเครื่องที่ไหนต่อ รอติดตามชมกันในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ